เราเบื่อวงการบันเทิงแล้ว
อ๋อ ก็ที่ยังทำอยู่บ้างค่ะ แต่ตอนนี้แบบอ่ารอเรียนต่อด็อกเตอร์อยู่อะค่ะแล้วก็ทำ
อืม อืม อืมอืม
product ที่มันมีปัญหาเยอะแยะอะค่ะ แล้วก็ทำที่บ้านด้วย เป็นเลขานุการที่วุฒิสมา
อืม
ชิกสภาด้วยอะค่ะ เพิ่งได้เครื่องราชอันแรกดีใจมากเลย ใช่พระราชทาน แล้วก็ตอนนี้โปรเจกต์เยอะแยะค่ะ ก็เลยอ่าทำในวงการแต่น้อยลงเยอะอะค่ะค่ะ
อืมเป็นเพราะอะไร
แล้วอย่างนี้งานในวงการที่เราจะได้เห็นไข่มุกตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวจะมีรายการภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดตัวทีเดียวเลยก็แล้วกันเนาะค่ะ ก็กำลังจะมีมาค่ะ แล้วก็แต่ก็มีเนี้ยค่ะเป็นพิธีกรตามงานอีเวนต์นิดหน่อย
แต่คือช่วงต่อไปนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมไม่ได้อำลาขาดไปเลยใช่ไหมครับ
มีเนาะนะคะแต่น้อยออกออก
น้อยลง
ออกอีเวนต์น้อยกว่าเดิม เพราะว่าก็ต้องใช้เวลาแบบเข้าบริษัทด้วยประชุมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนจะไม่ค่อยเน้นบันเทิงสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะไม่ค่อยเน้นบันเทิง
สาเหตุหลักๆที่อำลาวงการบันเทิงเป็นเพราะอะไรครับ
สาเหตุหลักๆ opportunity ตอนนี้มาเรื่อง business เยอะอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีทำโปรเจกต์กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ ก็ก็เอาเอาตรงนู้นก่อนดีกว่า เพราะว่าก็อยากอยากมีทักษะในหลาย ๆ ด้านเนาะ เพราะว่าเราก็ทำงานในวงการมาก็ชิมลางมาแล้วก็ก็
อืมอืม
ก็สนุกดี แต่ว่าข้างนอกก็ แบบได้ลมลุกคลุกคลานอีกแบบนึง เพราะว่าเราก็จบ โทมาเราก็ยังไม่ได้ใช้ทักษะที่เราเรียนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนมันก็เป็นเจ้าของกิจการกันหมดแล้ว
อืมอืม
<laughs> แต่เราก็เริ่มเริ่มทีละนิดค่ะ เราก็เป็นพนักงานบริษัทไปก่อน แล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนๆไปก่อนค่ะ
ไข่มุกขออนุญาตถามเรื่องสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงมีเกี่ยวไหมครับว่า
อ่า
สัญญา
สัญญาเราได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยต้องทำงานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่จริงตอนที่มุกได้ Miss Thailand Universe เนี่ยค่ะก็ก็เซ็นสัญญากับช่องค่ะแต่ก็ไม่ไม่จำเป็นว่าว่าจะต้องแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บังคับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ถ้าแบบมี offer มาถ้าเวลาตรงกันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักแสดงหรือต้องเป็นพิธีกรเต็มตัวค่ะ
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะ ก็ <laughs> รู้ว่ามุกยุ่งยุ่งหลายอย่างก็โอเคมันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
มีข่าวบอกว่าคือแบบว่าเขาไม่ป้อนงานให้เราเราก็เลยแบบว่าจะลาวง
โอ้ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่หรอกค่ะอุ้ยไม่น้อยใจเลยไม่ใช่เลย
แบบน้อยใจอะไร
<laughs> ไม่มีน้อยใจก็มีมีงานมาเรื่อยๆตลอดนะคะแต่ก็มุกก็ต้อง ก็ต้องแบ่งเวลาเนาะเพราะว่าทุกคนเราก็ต้อง plan เกี่ยวกับอนาคตเราใช่ป่ะอายุเราก็ไม่ได้น้อยแล้ว <laughs> มีน้องใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาใช่ไหมคะก็ก็ยังรู้สึกโชคดีนะคะที่แบบว่าทุกวันนี้ก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็เราก็ต้อง plan ว่าเอออนาคตเราอยากเป็นอะไรเราไม่ได้คิดถึงแค่พรุ่งนี้เราคิดถึงแบบอีกสิบปีข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
คือถือว่าไม่ได้อำลาไปทีเดียวแต่ว่าคือเหมือนรับงานน้อยลง
ค่ะไม่ได้อำลาไปทีเดียวแต่ว่าต้องเจียดเวลาไปทำงานอย่างอื่นด้วยไปประชุมวุฒิสภาด้วยแล้วก็อ่าไปเรียนต่อด้วยค่ะแล้วก็ประชุมแบบอ่า product ของตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะอย่างตอนเนี้ยค่ะ เอ็ม ยู ที เขาย้ายไปอยู่ช่องห้ แล้วนะคะจะเห็นมุกแบบว่าไปเป็นพิธีกรของช่องห้าอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ <laughs> อันนี้ก็ยังต้องรอดูค่ะเดี๋ยวก็ยังยังไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ก็ต้องต้องรอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง
อืมคือเหมือนกับว่าถ้าคุณแดงไปมุกก็จะไปด้วยหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> ก็มุกมุกก็รู้ระลึกถึงพระคุณของคุณแดงตลอดนะคะ เพราะว่าอ่าไข่มุกก็ อ่าได้มาที่เป็น Miss Thailand Universe ก็ก็ก็กรรมการทุกท่าน แล้วก็รวมถึงคุณแดงก็เลือกมุกด้วยใช่ไหมคะ ก็ระลึกถึงพระคุณเวทีตลอดเวลานะคะ ก็ก็ ยังไงล่ะ คุณพ่อคุณแม่สอนมาก็ต้องกตัญญูรู้คุณใช่ไหมคะค่ะ
ก็นี่ก็เหมือนกับเป็นการบอกในๆใช่ไหมคะว่าอ่าถ้าเกิดคุณแดงไปที่ไหนมุกก็จะไปที่นั่น
เอ๊ะ ก็ก็เอาเป็นว่ารักคุณแดงก็แล้วกันค่ะรักคุณแดงที่สุดเลยใช่
อ่ะ
อ่า
อืม
พี่เลี้ยงปีนี้เราจะเป็นเราอยู่ไหมครับในการดูแล
พี่เลี้ยงเหรอคะอ๋อปีนี้ก็งงๆเนาะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ ก็ต้องรอดูกันเพราะว่ามุกก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยนะคะไปทำงานไปติดต่อธุรกิจที่นู่นด้วย
อืม
แล้วก็อ่าเพิ่งได้รับข่าวมาว่า
อืม
<laughs> มีแถลงวันนี้ก็รีบมาเลยค่ะ ยังเป็นตายังเป็นแพนด้าอยู่เลยก็ก็ต้องต้องรอรอคุยดูค่ะเมื่อกี้พี่ๆนักข่าวถามว่าจะไอ้นู่นไหมจะไอ้นี่ไหม
อืม เออเออ
โหเดี๋ยวเขามีอย่างนี้นะมุกก็อ๋อเหรอยังยังไม่รู้เลยรู้รู้พร้อมๆกันค่ะค่ะ
แต่ถ้าเขาให้เป็นเราก็ยินดีใช่ไหม
ก็ยินดีค่ะยินดียินดียินดีทำทุกอย่างเพื่อเวทีนี้ <laughs>
อืม